อ่ะมื้อนี้ กำลังสิเริ่มย่างออกแล้วเด้ จากวัดท่าไม้พี่น้องเอ้ย อืม
เดี๋ยวเพื่อนๆงามมะลิอยู่หมองนี้เนาะ
อืม อืม
นี่กำลังสิพาเมื่อได้นี่ได้
เด้อออกจากวัดท่าไม้ได้นี่กำลังสิย่างออกย่างเลาะเลียบออกแถวนี่ละ คนก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยหย่องอยู่ตรง <laughs> เอา ปุ่น ปุ่นก็มี แต่หมองงามๆงามพี่น้องเอ้ย เออ พี่ อ่ะ
เอ๊ะใครอยากลูกคอ ใครอยากลูกคอขอละ ได้หา
นี่เอ้ย
อิหยัง
อ่ะโทรศัพท์ถ่ายเลยเลย
พักก่อน พักก่อน ตอนนี้กำลัง ลูบข้องเนาะ งามเกินพี่น้องเอ้ยวัดท่าไม้ งามหมดทุกหม่องเลย รูปของเนาะ
แห้งแต่ว่า
เออเห็นพวกนี้พอดังพอหูอยู่ว่ามันดังกันเยอะหน่อย